อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ใช้เวลาแป๊บเดียวจากผมบอยเศรษฐีนาคราชนะเนาะนี่จะพามาดูที่อีกหนึ่งแปลงนี่แปลงนี้นี่นี่แปลงที่มีต้นมะม่วงสองต้นนี่เลยหนึ่งไร่ครึ่ง หกแสนเจ็ดเออหนึ่งไร่ครึ่งหกแสนเจ็ดอยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีถ้าขายเป็นไร่มันก็ไร่ละประมาณสี่แสนกว่าบาทนะสี่แสนสี่นะแต่นี่มันไร่ครึ่งอ่ะอ่าไร่ครึ่งดูยังไงเหรอด้วยความระยะเวลาที่ไม่ต้องพูดว่นเวอร์มากเห็นไหม จากเสาเนี่ยนะ ตรงไปเลยตรงธงธงตรงกลางที่ปลิวไสวเนี่ยนะแล้วก็หมดนี่เลยอ่าหมดนี่เลยได้มะม่วงสองต้นนี้ไปด้วย เนี่ยหมดเนี่ยหกแสนเจ็ดอย่างที่บอกหนึ่งไร่ครึ่งโฉนดคุดแดงด้วยนะเห็นข้างหลังไหมข้างหลังอีกเพียบเลยนะกำลังเปิดขายอยู่นะบ้านคนมีนี่ผมอยู่ข้างหลังนะผมไม่ได้อยู่ข้างหน้านี่บ้านคนเต็มไปหมดเลยน้ำพร้อมไฟพร้อมนะไม่ใช่น้ำอันนี้นะน้ำอยู่หน้าที่เรานี่ผมให้ดูวิวก่อนถนนใหญ่มันอยู่ตรงนู้นอ่าโครงการนี้ขายเกือบหมดแล้วนะเกือบหมดแล้วอันนี้เฟสหนึ่งอ่าเฟสหนึ่งเขาทอกอู่ทองสุพรรณบุรีห่างจากกรุงเทพก็ไม่มากท่านดูภูเขาดิเออเพราะฉะนั้นทุกแปลงเนี่ยแปลงนี้ก็ซื้อไปแล้วเขากำลังจะปลูกบ้านทุกแปลงเนี่ยเดี๋ยวจะมีเพื่อนบ้านมาอยู่แน่นอนนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพาเดินไปดูน้ำไม่เคยท่วมนะน้ำไม่เคยท่วมอ่าประวัติน้ำท่วมไม่มี พิเศษแปลงนี้ได้มะม่วงสองต้นอ่าแปลงอื่นเขาไม่ค่อยมีกันครับที่มีต้นไม้แปลงนี้ได้ไป อ่าผมนี้ผมเรียกว่าแปลงที่ เท่าไหร่ดีจำไม่ได้ละแปลงที่แปดแล้วกันนะแปลงที่แปดเขาทอกหนึ่งนะเขาทอกหนึ่งแปลงที่แปดอ่าลองดูลองดูต้องมีชื่อให้มันดิไม่มีชื่อเดี๋ยวผมงงเห็นเสาไฟไหมอ่าเสาไฟมาแล้วนี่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 เห็นไหมอยู่หน้าที่เราเลยน้ำมีไฟมีก็ลองดูนะผมว่ามันประหยัดเงินดีนะกับ เอ่อหนึ่งไร่ครึ่งอ่าหกแสนเจ็ดปลูกบ้านได้อะไรได้นะน้ำไม่เคยท่วมทิศเหนืออยู่ทางไหนเหรอเดี๋ยวหมุนตัวก่อนมาอยู่ในร่มซะหน่อยร้อนเห็นวิวภูเขาปะล่ะพึบพับเลยเนี่ย มันมีถนนทางเข้าหลายทางนี่ทิศเหนืออยู่ตรงนี้ทิศเหนืออยู่ตรงนี้นู่นนู่นเห็นท่านเห็นนะเห็นรั้วขาวๆได้ไหมเลาะจากถนนลาดยางลงมาเลยอ่า แปลงนี้อยู่ใกล้ๆวัดเขาดีสลักนี่วัดเขาดีสลักอยู่ตรงนี้ท่าน search แล้วกันนะบ้านท่านอยู่ไหนไม่รู้วัดเลยอ่าจับเลยวัดเขาดีสลักอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีแล้วบวกมาอีกประมาณสัก สองกิโลสามกิโลก็ถึง ได้บรรยากาศอย่างนี้เลยโอ้นี่มีลมพัดแรงด้วยเห็นไหม ลมกำลังพัดเลยนี่ก็กลุ่มบ้านคนนะอ่าอันนู้นข้างหลังนึงก็เป็นบ้านคนอันนู้นแปลงละหนึ่งไร่หนึ่งไร่หนึ่งไร่อ่าไร่ละสี่แสนสี่นะยังไม่มีโฉนดผมแต่แปลงนี้มีโฉนดแล้วนะเอาแปลงนี้ก่อนไอ้พวกนู้นยังไม่มีโฉนดเดี๋ยวค่อยขายเอาตรงนี้ก่อนอ่าใครชอบก็ลองดูนี่ ตรงธงก่อนธงเห็นไหม อ่าเดี๋ยวเดินไปเนี่ยขอบเขตไปถึงเสาไฟฟ้านั่นคือขอบเขตความกว้างก็กว้างพอสมควรอยู่เนี่ยไร่ครึ่งอ่ะนะ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูสำหรับคนที่ใช้งบประหยัดในยุคโควิดคนที่ต้องการมีซื้อที่ปลูกบ้านแล้วก็ไม่โดดเดี่ยวไม่ต้องกลัวนะข้างหน้าเขาซื้อไปหมดแล้วแปลงละสองไร่สามไร่เดี๋ยวเขาก็ปลูกบ้านหมดเอออันนี้มันแปลงท้ายๆนะแปลงอันนี้แปลงที่แปดแล้วกันนะเจ็ดหรือแปด แปดแล้วกันแปลงท้ายสุดอะจำไม่ได้แล้วแปลงที่แปด ไปเดี๋ยวไปดูหลักกันสักหน่อยที่มันเป็นยังไงบ้างอะนะ แปลงนี้อาจจะไม่ดีที่สุดนะผมพูดเกือบทุกคลิปไปดูที่อื่นมาก่อนนะครับไม่ได้ประชดประชันพูดเหมือนเดิมนะไปดูหลายๆเจ้าไปดูหลายๆเจ้าเจ้าไหนดีซื้อเจ้านั้นเลยเหมือนกันพี่น้องกันทั้งหมดประเทศไทยนะเจ้าไหนดีซื้อเจ้านั้นนะครับเจ้าไหน อชอบก็เลือกเขาถ้าไม่ยังไม่ชอบก็ค่อยมาดูแปลงนี้ก็ได้อะมีสิบแปลงไปดูเลยเก้าแปลงนะผมขอเป็นแปลงสุดท้ายแล้วกันเพื่อให้ท่านได้ประโยชน์ที่สูงสุด ไปดูมาสามแปลงสมมุตินะ ตั้งใจไว้จะดูสิบแปลงไปเจอแปลงที่สามสวยซื้อเลยนะแล้วถ้าไม่สวยก็ค่อยไปดูสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่าแล้วผมเป็นแปลงที่สิบก็ได้อ่าลองดูอย่างนี้เลยนะครับเพื่ออยากให้ท่านได้ของดีๆนี่เห็นไหม อ่าเดี๋ยวเปิดขายเนี่ยเพื่อนบ้านยันทั้งท้ายเลย อ่ะนี่ดูเสาตรงนี้ก่อนจะได้รู้ขอบเขตก่อนนี่มีหมุดนะไม่ได้โมโนมั่วนะมีมีหมุดไปถึงเสาไฟอ่าไปถึงเสาไฟแล้วก็ตัดไปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนี่บอกแล้วมะม่วงสองต้นนี้อยู่ในที่เรา นี่ถนนมันอยู่ตรงนี้ นี่ถนนมันเป็นอย่างนี้ อ่ามันเป็นถนน หินคุกสาธารณะนะสาธารณะนี่เนี่ยให้ดูวิวซะก่อนนะลองดูแล้วกันว่าคุ้มเงินหรือเปล่าถ้าใครว่าไม่ดีก็ไม่เป็นไรไม่ได้ติไม่ได้ติงอะไรกันไม่ดีก็ดูที่อื่นก็แค่นั้นเองไม่ซับซ้อนแต่แปลงนี้ข้อดีคือดูลมดิท่านดูยอดไม้ดิ อ่าดูต้นมะม่วงอ่ะลมมันแรงมันโปร่งมันโล่งใครที่ชอบลมสบายๆนี่แปลงนี้เหมาะชอบมีที่ที่เหลือปลูกอะไรอ่ะปลูกหญ้าปลูกอะไรสวนครัวอะไรก็ว่ากันไปก็มีมีที่อยู่พอสมควรอ่ะนะเอาไว้ให้ท่านเลือกท่านดูท่านดูต้นไม้แล้วกัน ดูอากาศแล้วกันดูธงอ่ะดูธงแล้วกันอ่าผมรีวิวตอนเที่ยงนะลมยังได้ขนาดนี้เลย อ่ะโอเคผมให้ ไอ ดี ไลน์ไว้ข้างบนนะเบอร์โทรไว้ข้างบนใครชอบก็ลองทักมาดูแล้วกันนะลองทักมาดูนะครับ อ่ะวันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชไปแล้วใครชอบแปลงนี้ฝากพิมพ์เลขเก้าเก้าเก้าให้ผมหน่อยเนาะเก้าเก้าเก้าให้หน่อยนะนะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเนาะ อ่ะคอมเมนต์อะไรชอบอะไรเงี้ยก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยเห็นรถวิ่งไหม นั่นแหละถนนลาดยางอ่าไปไหนครั้งแรกเราไปเราจะรู้สึกไกลเสมอนะครั้งแรกนะรู้สึกไกลเสมอเพราะฉะนั้นไม่แปลกหรอกในสถานที่ที่ท่านไม่เคยไปท่านมาแล้วบางคนก็บ่นว่าทำไมไกลจังมันไม่ไกลหรอกครับก็ร้อยประมาณร้อยสิบร้อยยี่สิบกิโลจากกรุงเทพหรือผมบอกแล้วให้จับวัดเขาดีสลักนะเพราะฉะนั้นที่มันก็อยู่ที่เดิมมันไม่ได้มีเท้าวิ่งไปไหนเพราะฉะนั้นที่อยู่ที่เดิมไม่ไกลความรู้สึกเรานั่นแหละมันทำให้รู้สึกไกลแค่นั้นเองถ้าคนเรามันชอบยังไงมันก็ชอบอ่าแต่คนไม่ชอบ ข้อมูลอีกร้อยแปดพันเก้านะที่จะไม่ชอบเพราะฉะนั้นเอาตรงๆไปเลยไม่ต้องไปอ้อมค้อมนะครับนี่ขอบเขต อ่ะโอเคไปแล้วชอบยังไงก็ทักทายมาเนาะไปแล้วสวัสดีครับจากผมบอยเศรษฐีนาคราชครับ